ผมท้าแม่งทุกรัฐบาลเลย
โอ้โฮ
มึงทำไม่ได้หรอกอย่ามาโอ้อวดอย่ามาคุยโม้
อา
แต่ผมรู้อย่างเดียว
อะไรฮะ
ผมอภิปรายรัฐบาลนายกประยุทธ์จันทร์โอชายากที่สุดเพราะผมขุดคุยข้อมูลยากที่สุดแต่เพื่อไทยบังคับให้ผมอภิปรายเสี่ยเฮง
อะ
ทั้งที่ไม่มีข้อมูลและให้ผมรับไปก่อน
อา
แล้วไปหาเอาทั้งหน้ามันตลกสิ้นดีนี่คือความจริงประเทศไทยถามว่าถ้าเพื่อไทย
อา
ไม่ใช่อธิปไตยจอมปลอม
ฮะ
เองต้องฟังคนคนเดียวใช่ไหม
เออ
อุ๊งอิ๊งมาจากใคร
ครับ
อุ๊งอิ๊งเป็นใคร
เออๆ
ถ้าเป็นพรรคประชาธิปัตย์อุ๊งอิ๊งจะมาได้ไหม
อา
ขอประทานโทษนะฮะ
อาๆๆๆๆ
ที่จริงไม่อยากพูดแต่น้องชายมาแตะพี่ชายซะก่อน
ครับ
นะจริงๆก็บอกตรงๆนะวันนี้ไม่อยากจะมาเจอน้องชายผมอยากเจอไอ้พวกปีศาจห้องแอร์
อื
นี่มันน้องผมนะ
มอื
มันพูดหนักเบานิดหนึ่งผมจะยอมมัน
มๆๆ อา
นะแต่ยังไงก็ตามพอดีน้องพูดแรงไปนิดหนึ่ง
วันนี้ยอมไหม ครับ
แล้วก็ไอการที่ผมบอกว่าประชาธิปไตยที่มีเหลืออยู่วันนี้มันจอมปลอมมันปล้นชาติ
เออ อาๆ
เมื่อมันฉ้อโกง
ครับ
แล้วขอโทษนะ วันนี้กลับตาลปัตรครับคนไทยทั้งแผ่นดินตั้งใจฟังผมนะ
ฮะ
เผด็จการเนี่ยเราเคยว่าเขายึดอำนาจมา
อืม
แต่เมื่อมาผ่านกระบวนการเลือกตั้งครั้งที่หนึ่ง
อืม
ครั้งที่สอง
อืม
เราจะเรียกอย่างนั้นไม่ได้มันไม่มีความยุติธรรม
ครับ
เราเรียกได้ว่าอนุรักษ์นิยม
อา
คนบางคนก็ไปบอกว่าอนุรักษ์นิยมล้าหลังไม่จริง
ฮะ
อนุรักษ์นิยมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ล้าหลัง
อา
ท่านดู EEC
ฮะ
ท่านดูนะ
อะ
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งเบรกผม
อะ
จริงๆให้ผมพูดบ้าง
เดี๋ยว
เอาสั้นๆนิดเดียวสั้นๆนิดเดียว
ท่านดู BCG
เออ
เป็นโครงการที่โลกยอมรับเลย
ฮะ
แล้วก็ถ้าผมจะบอกว่าอนุรักษ์นิยมยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นอนุรักษ์นิยมศิวิไลสู่ความก้าวหน้า
อา
ไอ้ที่บอกว่า8ปีไม่มีผลงานแล้วจะย่ำแย่ไม่ใช่
ฮะ
การสร้างบ้านเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานใช้เวลามากที่สุดแต่หลังจากวางพื้นฐานเสร็จแล้วอีก2ปีที่เหลือ
อ๋อ เดี๋ยวได้เห็น
แค่ก่อกำแพงกับขึ้นหลังคาผมฟันธงเลย
อา
ท่านทำได้1,000,000%ตอนนี้ดูนะเปิดประเทศเนี่ยท่านกล้าเปิด
ครับ เออ
ทั้งที่ยังมีโควิดแล้วคนชมทั้งโลกว่าท่านดูแลโควิดดีมาก
เออ
แล้วคนไทยทำไมมาด่ากันเองอันนี้คือสิ่งที่อยากให้ความยุติธรรมกับพลเอกประยุทธ์
อ๋อ โอเค